ด่วนแจ้งประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาททั่วประเทศนะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก คนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองทุกคนจำเป็นต้องรู้ รีบฟังด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับลุงพันธ์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ทางช่องของลุงพันธ์ก็มีข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท มาประชาสัมพันธ์แจ้งพี่ป้าน้าอา ให้ได้รับทราบกันอย่างทั่วถึงกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอเสียงคนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทหน่อยนะครับ ไหนใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาทอยู่ตอนนี้ คอมเมนต์แสดงตัวเข้ามาด้านล่างคลิปนี้ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงพันธ์จะมีข่าวสารเรื่องสิทธิ์บัตรทองมาเล่าให้ฟังกันครับ พี่น้องประชาชนบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าบัตรทอง สามสิบ บาทเนี่ยนอกจากจะใช้รักษาได้ทุกโรคแล้ว ยังสามารถใช้สิทธิ์รักษาได้ทุกที่แบบง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนด้วยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง สามสิบ บาท หากมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องรอคิวนาน ไม่ต้องลำบากเดินทางไปถึงโรงพยาบาลต่อไปอีกแล้วนะครับ เพราะผู้มีสิทธิ์บัตรทองนอกจากจะไปรักษาที่หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์แล้วเนี่ย ทางสปสช.ยังมีทางเลือกใหม่ ให้สามารถใช้บริการ คือ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ที่ผู้ป่วยสามารถเข้ารับบริการได้ทุกที่ที่ร้านยา และคลินิกอีก เจ็ด ประเภท ที่อยู่ใกล้บ้านของท่านได้เลยนะครับ ก็จะมี หนึ่ง ร้านยาคุณภาพของฉัน สอง คลินิกเวชกรรม สาม คลินิกทันตกรรม สี่ คลินิกพยาบาล ห้า คลินิกกายภาพบำบัด หก คลินิกแพทย์แผนไทย และ เจ็ด นะครับ คลินิกการแพทย์ครับ ใครสะดวกตรงไหน ใกล้ตรงไหนก็สามารถเข้าไปรับบริการตรงนั้นได้เลยนะครับ โดยขั้นตอนการเข้ารับบริการเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยเพียง สาม ขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ติดต่อหน่วยบริการที่เข้าร่วมโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ได้เลย ขั้นตอนที่สอง แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าจะใช้สิทธิ์บัตรทอง หรือสิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ครับ และขั้นตอนที่สาม แสดงบัตรประจำตัวประชาชนก่อนเข้ารับบริการด้วยนะครับ กรณีเด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปี หรือยังไม่ได้ทำบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะ ก็ให้แสดงสูติบัตรแทนได้ครับ ก็ถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับ สาม ขั้นตอนการเข้ารับบริการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ด้วยบัตรประชาชนเพียงใบเดียวครับ แต่ถ้าหากใครไม่เข้าใจหรือมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะฮะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถที่จะโทรไปสอบถามได้เลยนะครับ ที่สายด่วนสปสช โทร หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ หมายเลข หนึ่งสามสามศูนย์ สามารถโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยก็ถือว่าเป็นบริการและการดูแลประชาชนที่ดีมากๆนะครับ อีกโครงการหนึ่งจากสปสช โดยโครงการนี้นะครับจะเป็นการยกระดับการดูแลพี่น้องประชาชน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนนะครับ ช่วยให้ประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็วขึ้นด้วยนะครับ ไม่ต้องลำบากเดินทางไปถึงโรงพยาบาล แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลารอคิวด้วยนะฮะ หากมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยนะครับ สามารถใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ยาที่ร้านยาหรือคลินิกที่เข้าร่วมโครงการใกล้บ้านได้เลยนะครับ แถมยังเป็นการช่วยลดจำนวนคนไข้ที่จะไปแออัดที่โรงพยาบาล ให้เบาบางลงได้อีกด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ของผู้ใช้สิทธิ์บัตรทอง ข้อมูลอัปเดตล่าสุดที่ทางช่องของลุงพันธ์นำมาแจ้งกันในวันนี้ครับ หวังว่าข้อมูลข่าวสารที่นำมาแจ้งกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่ใช้สิทธิ์บัตรทองทั่วประเทศเลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดแชร์คลิปข่าวสารดีๆแบบนี้ออกไปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้ได้รับชม และรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันนั่นเองนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ